สวัสดีครับ เรามาต่อกันเลยนะครับผม เดินทางกันต่อ ขึ้นปราสาทมาแล้วนะครับ เนี่ยกำลังเดิน สวยมากนะครับ
เจี๊ยบถ่ายรูปวิวคนในพวกแบบสวย กับถาพวกฟันพวกอยู่นะมึงมันยางตะเปาะตะเปาะมันอ่ะ
ท่านใดอยากมาเที่ยวเชิญมานะครับผม ปราสาทเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับผม บริเวณข้างๆนะครับ มีปราสาทรอบูรณะนะครับ ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวเยอะครับวันนี้ นักเรียน มีชาวต่างชาติด้วยนะครับ เห็นปราสาทไหมครับ เดินอีกไกลครับสูงมากนะครับ
โอ้มีไผบ่มีอีแท้
เด็กๆเยอะครับผม มาเที่ยวชมปราสาท มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานครับ เชิญชมต่อคลิปหน้านะครับ